ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่แฮมบอเต้าได้ก็จะเป็นสาวแหล่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อีหลามาเป็นสาวเชียงใหม่จ้ามื้อนี้อีหลาสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวชมงาน Andaman Festival กินเพลินเดินฟินถิ่นอันดามันที่ยกทะเลเมืองท่องเที่ยวทางภาคใต้มาไว้ที่นี่ที่เดียวแล้วจ้าบ่ว่าสิเป็นตรังภูเก็ตกระบี่พังงาสตูลระนองมาไว้ที่นี่ที่เดียวแล้วจ้ามาอีหลาสิพาไปเบิ่งจ้า
เริ่มแล้วจ้าที่ภาคเหนือ เมืองเจียงใหม่เจ้า กับงาน Andaman Festival กินเพลินเดินฟินถิ่นอันดามัน ที่ยกเมืองท่องเที่ยวทางภาคใต้ฝั่งอันดามันมาให้พ่อแม่พี่น้องเจ้าเจียงใหม่มาเดินชอบในยังฟินๆเลยจ้า ในงานได้พบกับมหกรรมสินค้าของผู้ประกอบการจากกลุ่มภาคใต้ฝั่งอันดามันอย่างหลากหลายเลยจ้า อีหลาบอกด้วยว่า แต่ละบูธสิได้เห็นสินค้าดีสินค้าเด่น และการบริการการท่องเที่ยวกว่า 40 ร้านค้าพู้นเด้จ้า มาให้พ่อแม่พี่น้อง เดินกันอย่างเพลินๆกินกันอย่างฟินๆจากถิ่นอันดามันภาคใต้บ้านเฮานี่ละจ้า
อันนี้เขาได้
FC คนนี้ แต่เวลาอึ้งอ่ะป้าอยากกินเป็นไก่
ต้องลองชิมเมืองอึงด้วยจ้า
นี่ของจากจังหวัดตรังค่ะเกาะลิบงหนูไปเที่ยวบ้านเกาะลิบง มีหอยจักตีนให้กิน
ขอบคุณค่ะขนมจีบสังขยาจังหวัดตรังนะคะ
จ้า
ขอชิมได้ไหม
นี้ใครที่ไม่ได้สินค้าในช่วง
รสจากหู
สินค้าแต่ละบูธก็มีหลากหลายอย่างให้เลือกชมบ่ว่าสิเป็นของกินของใช้
และของฝากเมื่อบ้านเราจ้า สองกองป้าเดี๋ยวให้ไปช็อป
เสื้อผ้าเครื่องประดับ แต่แนวที่หลามักกูมูมักที่สุด ก็คือสิเป็นของกินนี่ละจ้าปะโทมีแต่แนวแซ่บ
โอ้อร่อยจังหู
ๆเลยจังหู้ปะโทขนมจีบ
ขนมจีบที่ร้านน้ำหา ขนมจีบเขาได้ค่ะ
ขนมจีบอีหลาติดใจมาแต่อุบลพูนละจ้ามื้อนี้ได้กินอีกแล้ว
ได้แล้วจ้าที่แหละตามหามาทุกวันทุกวันเลยจ้า
อิ่มท้องแล้วก็ยังมาเบิงบูธสินค้า มีหลากหลายแนวแห้งจ้ะน้ำพริกเครื่องแกง อาหารแห้งอาหารทะเลแปรรูปป้าจะเมนแหละคักหลายแนว ส่วนนี้ก็เป็นไข่มุกอันดามันจ้า เป็นไข่มุกของแท้จากทะเลมาเลยจ้าปะโถ สุดยอดเลยจ้ะ งานจัดขึ้นระหว่างวันที่25 ฮอด29ตุลาคม 2567 ที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่ จัดขึ้นโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตรัง ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์ภาคใต้ฝั่งอันดามันจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียงในภาคเหนือผ่านบ่ได้เลยเด้อจ้าฟ้าวมากันหลายๆเด้อจ้า อีหลารับรองเลยว่า ทุกท่านที่ได้มาในงานนี้สีม่วนกับการนั่งเที่ยว กินอย่างเพลินๆ เดินอย่างฟินๆ ในถิ่นอันดามันภาคใต้บ้านเฮาเลยจ้า
ขอเชิญทุกคนมาเที่ยวทะเลอันดามัน นอกจากจะมีอาหารสดๆแล้ว ยังมีหาดทรายที่สวย ยังมีจุดทำน้ำน้ำรูปปะการังรูปปลาการ์ตูนอีกมากมายขอเชิญทุกคนมาเที่ยวกันนะคะ
ของฝากบักไม้เมื่อบ้านแล้วจ้า อีเราจะเอาไปกินที่บ้านนะจ้า
ถือสิบ่ไหวแล้วจ้ะนักแห้งแห้งอันนี้กันนักมาก ขอลาไปก่อนนะจ้า